Hello สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีเพิ่มผู้ติดตาม TikTok ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าการเพิ่มผู้ติดตาม TikTok เนี่ยเป็นขั้นตอนที่ทำง่ายปลอดภัยแล้วก็ไม่ใช้รหัสผ่านค่ะ เราจะใช้แค่เพียงลิงก์ TikTok เท่านั้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถูกต้องตามกฎของ TikTok 100%ไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนโดนกีดกันนะคะ รับรองว่าปลอดภัยค่ะ เพราะว่าเราเองนะคะก็ทดลองทำไปแล้วหลายครั้ง Account ก็คือปลอดภัยดีค่ะ ไม่มีปัญหาใดๆเลย เอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบ
เข้าไปที่โปรแกรม LINE ค่ะ พิมพ์ LINE ID @follow and like สะกดตามที่อุ้มพิมพ์ให้ดูด้านซ้ายมือเลยนะคะ จะเป็นบริการจากทางร้าน Follow Emergency ค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะ ทักคุยกับแอดมินได้เลย วันนี้อุ้มจะใช้บริการซื้อ Follow TikTok แบบบัญชีคนต่างชาติค่ะ ตอนนี้แอดมินส่งราคามาให้เราดูแล้วนะคะ Follow TikTok เนี่ยเริ่มต้นที่ 50 Follow ค่ะ สูงสุดก็คือ 20,000 follow หากเพื่อนๆอยากได้มากกว่านี้นะคะ สามารถสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ร้านยังมีบริการ Follow TikTok แบบบัญชีคนไทยด้วย และนี่ก็คือราคาของราคา Follow ไทยนะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยอุ้มจะลองใช้บริการ Follow TikTok แบบคนต่างชาติค่ะจำนวน 50 follow พอเลือกราคาเรียบร้อยนะคะ แอดมินจะส่งรูปภาพแบบนี้มาให้ค่ะ ก็จะเป็นรูปภาพ QR code เอาไว้สแกนจ่ายเงิน กับอีกรูปภาพหนึ่งนะคะ เป็นขั้นตอนการทำ follow ค่ะ ก็คืออยากให้เราเนี่ยอ่านให้เข้าใจนะคะ โอนเงินเสร็จแจ้งสลิปแอดมินแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนี้นะคะ เขาจะเริ่มทำงานให้เราทันทีโดยที่ไม่ต้องรอคิวเลยค่ะ จากนั้นให้เราเปิดหน้า TikTok ขึ้นมาค่ะ ไปตรงคำว่ากดแชร์โปรไฟล์นะคะ แล้วก็นำลิงก์ที่ได้ค่ะ แบบนี้คัดลอกลิงก์เนี่ยส่งไปให้แอดมินเลยค่ะ ก่อนเริ่มปั๊มฟอลนะคะแอดมินจะสรุปยอดเก่าของเราให้ดูก่อนด้วยค่ะ อย่างยอดเดิมของอุ้มนะคะ จะอยู่ที่ 3,557 follow ค่ะ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นยอดเริ่มต้นนะคะ ก่อน follow ค่ะ ยอดเริ่มนะคะ 3,557 follow ค่ะ แล้วก็refresh หน้าจอรอระบบขึ้นได้เลยนะ จะเห็นว่าตอนนี้เริ่มมีคนกดติดตามเราแล้วนะคะ เราสามารถมาเช็คได้ด้วยค่ะว่าใครบ้างที่กดติดตามเรา แล้วก็จำนวนตอนนี้นะคะ อยู่ที่ 3,618 follow แล้วค่ะ ยอดขยับขึ้นแล้วนะคะ เราซื้อไว้ที่ 50 follow นะคะ ตอนนี้ยอดก็ขึ้นครบแล้วค่ะ สรุปแล้วร้านนี้ทำได้จริงนะคะ ไม่ขายฝันแน่นอน ใครสนใจก็แอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนวิธีเพิ่มผู้ติดตาม TikTok หรือการเพิ่ม follow TikTok นะคะ จากในคลิปจะเห็นว่าจำนวน follow TikTok เพิ่มขึ้นจริงๆนะคะ โดยที่สังเกตได้จากตรงช่องกลางเลยค่ะ แล้วก็จากในคลิปนะคะจะเห็นว่า 1 นาทียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ สรุปแล้วนะคะร้านนี้เขาทำได้จริงนะคะ ได้ยอดจริง ไม่ขายฝันแน่นอน หากคนไหนเคยไปใช้บริการร้านอื่นแล้วผิดหวัง ขอแนะนำร้านนี้เลยนะคะ เขามีชื่อว่าร้าน Follow Emergency เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ Line @follow and like รายละเอียดนะคะ ขึ้นให้ดูตามด้านล่างเลยค่ะ เวลาเพิ่มเพื่อนนะคะ อย่าลืมพิมพ์ at sign ด้านหน้าด้วยค่ะทุกคน ซึ่งร้านนี้นะคะเขาก็เปิดให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ว่างตอนไหนอยากทักตอนไหนทักไปได้เลยเนาะเขายินดี support ตลอดเวลาเลยค่ะ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ